ร้านขายมะม่วงกวนถูกตำรวจบุกรุก ลูกค้าโดนหลอกด้วยมะม่วงปลอม เมื่อสาวโอดชื่อเบตตี้เทโคสุกตัดสินใจซื้อกล่องมะม่วงกวนที่มีราคาเพียง 35 บาท จากร้านในวัดฉะเชิงเทราเธอไม่คาดคิดว่าจะเจอความผิดหวังที่มากมาย เมื่อแกะกล่องเปิดมาอีกแทนที่จะพบมะม่วงกวนที่ม้วนอยู่ในกล่องเธอพบว่ามะม่วงที่ม้วนนั้นเป็นแค่ภาพที่ปั้นเอาไว้และมีมะม่วงกวนปลอมอยู่ในภายใน การโพสต์ของเธอบน Facebook ได้รับความสนใจจากผู้ใช้งานออนไลน์หลายรายที่ร่วมกันแสดงความเสียใจ และเห็นใจกับสาวโอด ซึ่งการเผยแพร่ข่าวนี้ได้ก่อให้เกิดการตรวจสอบจากตำรวจ และร้านค้าที่ขายมะม่วงกวนถูกตรวจพบว่าตนได้หลอกลวงลูกค้า โดยใช้มะม่วงปลอมในการแก้ไขสินค้า หลังจากเหตุการณ์นี้เจ้าของร้านได้ถูกตำรวจจับกุม และตั้งคำถามและร้านนั้นจะต้องเผชิญกับการดำเนินคดีต่อไป เพื่อให้เป็นการเตือนภัย ต่อธุรกิจที่ใช้เทคนิคการตลาดที่ไม่เป็นธรรมและหลอกลวงลูกค้า การเปิดเผยเหตุการณ์นี้จึงเป็นเสียงเรียกร้องให้ร้านค้ามีความซื่อสัตย์และจริงใจ ในการบริการและเป็นการเตือนคนอื่น ๆ ที่อาจจะต้องการที่จะซื้อสินค้าจากร้านนี้ให้ระมัดระวังมากขึ้นในอนาคต